ดีค่ะวันนี้เราจะมากินข้าวมันไก่กันนะคะ เราจะมากินกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มีแยกไก่นะคะ มีไก่ต้ม ไก่ทอด ก็จะกินกันนะคะ
อะไรเนี่ย
ไปไหนหิวข้าว
ผมซื้อมาไม่ซื้อมาไม่ขอเลยเนี่ย มาเลย มา โอ้ ดูเนี่ยมันกิน
อร่อยมากค่ะ
เจ้าของ
น้ำจิ้มรสเด็ดของในร้าน
บอกเลยไม่กินแล้วพอเลย
อะไรยังไม่เอ็ม
ไม่กินของผม
ไก่ก็เขามีความนุ่มนะคะ มันก็กรอบกรอบกรอบ
ผมเห็นอยู่วางโน่นไม่เห็นมี
แล้วมันไม่ขอไม่ถามว่ามีของใคร
มามาค่ะ